มาทางนี้ มาทางนี้ ไม่ไป ทางนี้ลูกมา โอ้ ดอกไม้นี่สวย อยู่ได้เมินมาก โอ้ ถนนเงียบปิ๊เดียดับปิ๊ดับปิ๊ ตี 4 เกิ่งนะคะ บรรยากาศ พาเด็กๆ ไปเดิน ไปเลยลูก ไป ไปเร็ว วอล์กสิลูก เสาร์อาทิตย์ก็จะเป็นแบบนี้แหละถนน ไม่ค่อยมีใครหรอก เปิ้นหลับเปิ้นนอน <laughs> คนมีแต่แท็กซี่ เขาไปเที่ยวมา นี่ถนนจักรยานนะคะ ถนนรถยนต์ ก็จะแบ่งแยกถนน จักรยานต่างหาก รถยนต์ต่างหาก